น่าสงสารนะเนี่ยดูดิ ไม่รู้เป็นอะไรบินก็บินไม่ได้อ่ะเดินไปเดินไปเดินไป เดิน เนี่ยนกตัวเนี้ยไม่รู้เป็นอะไร เดินไป อ่ะเดินเดินเข้าที่แคบเอาเข้าไป โหน่าสงสารจังเลยเป็นอะไรเนี่ยมาเดินโดดเดี่ยวเดียวดายเนี่ย เป็นไรจ้านกเขาเดินเป็นอะไร โหน่าสงสารมันอ่ะ เป็นไรไหมเนาะเนี่ยเอ้ยอย่าออกไปตรงถนนใหญ่เดี๋ยวกลัวรถ นะค่อยๆเดินไปเดินไปเรื่อยๆเอา บินได้หรือเปล่าเนี่ย บินได้ไหม เจ้านกเขาบินได้หรือเปล่าอย่าไปทางโน้นอย่าไปทางโน้นรถเยอะ รถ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 อย่าไป มามาทางนี้มาเดี๋ยวมาทางนี้ อาจจะไปก็รีบไปเร็วๆๆไม่มีรถแล้วตอนนี้ไปเร็วๆ จะไปไหนนะ ไม่ต้องไปดีกว่ามามาทางนี้เร็ว กลัวกลัวกลัว ไปไปทางโน้นไปทางโน้น รถมันเยอะกลัวรถ เอออย่างนั้นแหละเดินไปทางโน้น เดินขึ้นไปอีก ขึ้นไปได้ไหมเนี่ยข้างบนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย อ้าว ขึ้นมาเดินข้างบนไหม ตรงโน้นน่ะกลัวรถน่ะ เอาขึ้นไปข้างบนไป เอออย่างนั้นแหละไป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 ทางโน้น เออเนี่ยเดินบนทางเท้าเนี่ยไม่มีรถ ไปเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเดินไป ไปก่อนนะ นี่ไปก่อนนะ ไปก่อน อ่าเดินเดินตามทางเดินนี่นะอย่าลงไปทางกลางถนนนะรถเยอะ นะ อ่าเดินไปเรื่อยๆนะจะไปไหนก็ไปเลย เดี๋ยวจะลงไปกลางถนนแล้วรถมันเยอะ